คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของการงานและการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูกันเลยค่ะ ว่าดวงการงานการเงินจะเด่นมากน้อยขนาดไหน จะมีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือเปล่า มีโอกาสมีเงินเข้ามาใช้เรื่อยๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีธนูกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายให้กับชาวราศีธนูกันเลยค่ะ ได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ ช่วงนี้ในการทำมาค้าขายในการทำธุรกิจส่วนตัวในการประกอบกิจการต่างๆของชาวราศีธนูนะคะ มีความมั่นคงดีค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ พัฒนาธุรกิจของตัวเองให้ไปรอดพัฒนาการทำมาค้าขายของตัวเองให้อยู่รอดและมีความมั่นคงนะคะ อยู่ได้นะคะ การทำมาค้าขาย การทำธุรกิจ และการกิจการของตัวเองนะคะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีธนูค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณก็จะมีเพื่อนร่วมงาน มีผู้ใหญ่คอย support มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน แล้วก็มีโชคดีในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ จะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการทำงานเกิดขึ้นของชาวราศีธนูค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูค่ะ คุณดวงดีนะคะ จะมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดมือค่ะ เงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีค่าใช้จ่ายรออยู่ข้างหน้า แต่เงินก็จะมีเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่าย ได้พอเพียงกับค่าใช้จ่าย มีเข้ามาเรื่อยๆ มีเข้ามาให้คุณได้จ่ายแบบไม่ขาดมือนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูค่ะ คำพยากรณ์ของชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของการทำมาค้าขาย ในเรื่องของการทำธุรกิจ ในเรื่องของการ ทำกิจการของตัวเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีความเชื่อมั่น คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณมีการนำพาธุรกิจของคุณ มีความมั่นคง มีการก้าวหน้า แล้วก็ไปต่อได้ด้วยความมั่นคงนะคะ คุณเชื่อมั่นในการทำงานของคุณ คุณเชื่อมั่นในการ เด็ดเดี่ยวของคุณและนำพาธุรกิจของคุณมีความมั่นคงนะคะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ช่วงนี้นะคะ หน้าที่การงานของชาวราศีธนู ก็ เรื่องอาจะมีเรื่องดีๆนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงาน จะมีงานเข้ามาแบบฟุกๆ จะมีงานที่ผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานจะสนับสนุนในการทำงานของคุณให้งานของคุณดีขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ในเรื่องของการเงินก็จะมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดมือนะคะ มีรายจ่ายก็มีเงินเข้ามาให้กับคุณได้ใช้จ่ายได้เพียงพอกับการที่คุณ ใช้จ่ายแล้วก็มีเข้ามาอย่างไม่ขาดมือค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ พากันมาดูดวงก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกคนนะคะ ขอให้คุณโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ขอให้คุณโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ